สบายดี <laughs> สบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้กลับมาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวชำเหนือเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กอยู่สวนกล้วยมื้อนี้นะ ฝนเช้าตกแล้วแต่ว่าทางก็ยังมืนอยู่เนาะ อีพอไทยอยู่เนาะ ไทยปลูกกล้วยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งวิวพร้อม
หลักหัว
คุณละหัว
อยู่บนที่ควร
อืม ไอ้เนาะอีพอมาหัวเมอเนาะทุกคนเนาะตอนนั้นลักหัวก็หายเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เริ่มเอามาหัวเมอ หายแล้วพ่อ อ่าพอฝนเซอดินนี่ติดตีนเนาะทุกคนเนาะติดแท้ติดว่า อ่ามันเป็นขี้ดินแดงแบบนั้นนะ ไถยากน้องตุ๊กว่าสิไถเพราะว่ามันไถยากก็เลยแบบบ่ให้น้องตุ๊กไถหรอก ก็เลย พอก็เลยฮักสิ ฮักไถเองเนาะทุกคนเนาะ พอไถเอง หน่อไม้บ่เฮออกเนาะทุกคนเนาะอยู่เทิงนี่เนาะซุ้มซุ้มไม้ซุ้มหน่อไม้ ซุ้มหน่อไม้สวนน้องตุ๊กเนาะ มันยังบ่ออก นี่เนาะซุ้ม อันนี้หน่อร้อยเฮาเนาะแมว แม่มันยังบ่ออกเนาะ
แปดเดือนเก้าอ๋อ
อืม
การเริ่มขึ้นแล้ว
นอกขึ้นบ่ออกอ่ะ
จ้าดูไปเบิ่ง
แม่คุณเลิกแก
คุณเลิกอดฟังไฟขึ้นมา
ต้นกล้วย มันมันสิบ่ไปเดี๋ยวนี้นะ โอ้ แล้วเราเจ็บแบบนี้อ่ะ
ปวดตกเอง
เจ็บหูมากมาย
ราคาเสียพันสองกูไปเบิ่งดอก
จะเรียกกันไป <laughs> จะแล้ว
กูดังเขียวดังคอ โอ้ยเอาลงวันหนึ่งขึ้นก็ช่วยแหละ ไปห้างอะไรไปซื้อๆนั่นแหละ
ได้บ่ ตัวนี้ คือตอกมัดหัวน่ะอันนี้คืออีพอลอกเอาจากอันเครือเขาน่ะมามามัดน่ะทุกคน
มันตัดมันไม่หมอขึ้นหรอก
แม่นเด้อ
ตัดมันไม่หมอไม่ให้ห่อหัวมัน
อืม
ขึ้นก่อนเลย ขอเนอะตามอาตีเนอะ เต้นมากันเยอะเต้นมากันเยอะ เต้น เออ เอาเข้าไปใกล้รถพอแล้ว อายุยังเป็น
เกิดอาการรถค่าแล้วเออเออเออระวังเด้อ
อันหนึ่งหานั่นดิตุกเดี้ยงก็ได้น่ะเดี้ยงเดี้ยงมันก็ได้น่ะน่ะ
เฮ็ดเดี๋ยวเฮ็ด มัดกี่หอบแม่
หอบก็ได้ สองสาม สองหนึ่งสาม
แม่อันนี้เขาเอิญอันเดือซ้ายอะไรนี่คือเขา
เชื่อเข้าเชื่อเดียงดานเชื่อเข้าเดียงดาน
คุณทางเขาบอก
อันหนึ่ง มาไม่นี่
นี่เหรอทุกคน อัน ซ้ายที่เขามัดนี่มันก็เป็นเครือเขาเนาะทุกคนเนาะโอ้ยแม่ควาดดีๆอ่ะลูกจะได้ขึ้นไปควาดคืนเมื่อไหร่
โอ้ยบุขาววะ
หนึ่งเยียบไป
ไม่แห้งตุกเยี่ยเบอร์ไม่ตุก เออ
มัดอันนี้ก่อน
โอ้เวสะเวสา ย่อนิดนึง
เนี่ยอีกสั่นหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
อันนี้ลูกมัดลูกหาได้สวัสดมาคืนมาสวัสดมาก่อน
ย่ออันนี้ขึ้นเลย
อันนี้คือเปลือกใหม่เนาะทุกคนเนาะ เอาเปลือกใหม่มามัด มันจังมันดี เหนียวดี
แม่นี่ยังตำมัน
แต่หมอเที่ยวขึ้นเมื่อสัตว์
เออมัดนี้ก่อนหน่อย
มัดมัดมัดอีเนี่ยเออ อีนั่น
ย่อขึ้นมา เออ
เออ
คนงามมันก็นึ่งมันนะอันนี้ก็ได้ไหม
เอากองเงินปลูกแพทย์เลย
ลง
เอาเอากองเงินนั่น
ลงแม่
ซัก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 เสมอ
เออมัด
เห็ดเห็ดเครือเขา นี่คือเครือเขา
เอาอันนั้นมาโตบ่งา
โตสิ
หืมโตโตแมงแมง
โตนี่สดแบบคันเลย เอาทางปลูกไปทางนั้นเลย
เออ
เนาะ
ที่นี่
เนี่ยเดี๋ยวปีน อ้าม น่ะ
ได้แล้ว
อันเดี
จะเอาอ้อยเอาอัน มักใหม่มาปลูกไว้แถวนี้ สวนโตอยู่เทิงนี่คือปลูกไม้ไว้เซื่อเนาะคือไม้อันนี้แหละ ไม้ที่เราเฮ็ดหัวนี่แหละ ก็จะมีไม้ไฟแล้วก็มี มากอันลิ้นไม้หรือว่ามักลิ้นผ้าเนาะทุกคนเนาะถ้าเป็นภาษาไทย เอ่อแล้วก็มีมะเก้ามีมะขามป้อมมี <laughs> หน่อไม้เนาะอยู่เทิงนี่เนาะแต่ว่าน้องตุ๊ก ยังบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งเทื่อถ้าหน่อออกพู้นแหละเดือนแปดเดือนเก้าจะมาหาหน่อ มาหาหน่อ <laughs> นั่นเนาะ มีมะม่วงมีมะจ้องแต่บ่ฮู้ว่ามันมีบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ยันหาย มื้อนี้เราก็เฮ็ดหัวไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราก็มาไถปะไว้ ไถปะไว้แล้วก็ เฮอแบบหญ้ามันตายอะไรแล้วเราจะมาปลูกเนาะทุกคนเนาะอันนั้นคือสวนของเขาเจ้า
เอาผ่ามา
อันนั้นคืออั่นหน่อร้อยซุ้มไม้น้อยเนาะทุกคนน้องตุ๊กก็เฮ็ดหัวมาประมาณนึงแล้วเนาะน้ำหลักเอ้ย น้ำมักกระจับ มีเส้นเดียวแล้วก็น้อยๆเนาะทุกคนเนาะเหลือจากอันการเฮ็ดอันหัวสวนอยู่อยู่อันกะ กะน้องพู้นเนาะเฮ็ดหัวสวนนั่นหัวไร่หญ้าหั้นเนาะ ก็เลย ได้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะก็เลยได้เอาไม้ไผ่ซะเนาะแต่บ่ฮู้ว่ามันสิคุ้มดนปานใดเนาะ <laughs> มันได้ส่ำนี้แท้ๆเอาไว้มีเงินหรือว่ามีปัจจัยเพียงพอน่ะจึงเอามาซื้อมื้อเนาะ จึงพอมาซื้ออีกเส้นสองเส้นเนาะ เราก็ลากไม้ลงมาแล้วจ้า มัดซ้ำ <laughs> พอเอะ คนเดี๋ยวนี้น้องตุกะ ไปเฮ็ดหัว <laughs> สวนมาแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็อยู่เฮือน จะสอหาเดี๋ยวมาแต่งกินก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวขอโตวไปตลาด ไปตลาดซื้อแนวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะทุกคนเนาะส่วนคลิปนี้น้องตุกะสิลาทุกคนไปก่อน <laughs> เพราะว่ามื้อนี้น้องตุก น้องตุกไปเฮ็ด อ่าเฮ็ดหัวแล้วก็ไปไถเนาะเอาไว้สักสองสามมื้อเดี๋ยวสิไปปลูกกล้วยเนาะทุกคนเนาะ อ่ามีวิธีปลูกกล้วยแนวใดให้เฮ้อได้รับผลดีคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้น้องตุกเด้อ <laughs> เดี๋ยวน้องตุกอ่านขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะสิไปอาบน้ำแล้วสิแต่งอยู่แต่งกินแล้วสิไลฟ์สดเนาะมื้อนี้ <laughs> น้องตุกก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนนะเด้อฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุก
เดือนสี่ แต่จะปลูกกล้วย
เฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย
อันนี้เดือนหกเหรอ
ไปแล้วเด้อ